แก้วเปล่าๆย่อมไร้ค่า ถ้าไม่ใช้ แต่ถ้าใส่น้ำทุกทีย่อมมีค่า เรียกว่าแก้วน้ำถ้าใส่น้ำธรรมดา ถ้าใส่สุรา เรียกว่าแก้วเหล้าพาเมามัว ชีวิตของมนุษย์ดุจแก้วเปล่า สาระเล่าอยู่ที่ดีหรือชั่ว เรียกคนดีถ้าไฟดีใส่ตัว เรียกคนเลวถ้าเกลือกกลั้วชั่วใส่ตน เจริญสุข <coughs> ในธรรมจงมีแด่เพื่อนๆจงมีแด่ญาติโยมพุทธศาสนิกชน คนดีทั้งหลายนะ ก็บันทึกวิดีโอที่ป่าช้าบ้านบุตำบลตะจงอำเภอละหันทราย จังหวัดบุรีรัมย์นะ ก็เพื่อลง YouTube กลับมาจากบิณฑบาต เดินลีลาศไปตามตรอกบ้านน้อยใหญ่ ได้อาหารพอประทังชีวิตในแต่ละวี่แต่ละวัน <coughs> ได้อะไรจากการบิณฑบาต บางคนได้ข้าว ได้ภัตตาหาร แต่ความเป็นจริงแล้ว มันได้ยิ่งกว่านั้นมากมายนัก เขาบอกว่าเวลาที่ฉันมีค่าที่สุด เวลาของฉันที่มีค่าที่สุดก็คือเวลาที่ได้ออกรับบิณฑบาต ได้ทำหน้าที่ของการเป็นพระเล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไป ตามวิถีชีวิตของพระแต่ละรูปแต่ละองค์ที่บวชมา เมื่อเช้าเดินก็บวชมาหลายปีเนาะ35 36 ปีนี่แหละ ก็คิดโอ้เนาะทำไมพระต้องเดินบิณฑบาต <coughs> ก็คิดได้ในแวบในใจโอ้ เวลาที่มีคุณค่าเวลาที่เราได้ทำหน้าที่ หน้าที่ก็แตกต่างกันไป ขอให้เป็นหน้าที่ที่ชอบธรรมนะ หน้าที่ทำไมแม่ต้องเลี้ยงลูก ลูกทำไมต้องทดแทนพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ทำไมต้องสอนเด็ก เด็กต้องทดแทน คุณครู ไหว้ครูบ้างอะไรบ้าง นะ ก็รู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่านะ บวชมาก็นานโอ้ยนาน ก็เดินก็ติดแต่รสชาติอาหาร ได้อาหารดีไม่ดีก็แค่นั้นเอง แต่เมื่อเช้ามีความรู้สึกโอ้ มันเป็น กิจที่ควรทำอย่างยิ่ง โดยเฉพาะพระสงฆ์ มันเป็นเวลาที่คุ้มค่านะ ส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เนาะ มันมีความรู้สึกโอ้ ก็เลยบอกโยมๆ ขอให้ได้ข้าว กับไม่มีไม่เป็นไรนะ ก็ให้พระครูได้มีโอกาส สร้างบุญบารมี ใน3 เดือนนี้ นะ พระอาตมาจะเดินเฉพาะช่วงเข้าพรรษา ถ้าจะถามว่านอกพรรษาไม่ฉัน ฉัน แต่เนื่องออกพรรษามันต้องติดกิจนิมนต์ ไปค้างคืนที่ไกลๆบ้าง บางคนบางท่านเตรียม อาหารใส่บาตรไม่เห็นพระก็รู้สึกไม่ดี ดังนั้นตั้งใจว่า3 เดือน ปกติอาตมาเดินครึ่งเดือนเอง ในช่วงเข้าพรรษาหรือเดือนหนึ่งเนาะ แต่ปีนี้พยายามกัดฟันสู้ให้มันได้สัก3 เดือน ก็บอกญาติโยมที่ใส่บาตรใส่ทโยม กับข้าวจะ ดีไม่ดีอย่าไปคำนึง ขอให้อาตมาได้สร้างบุญบารมีก็ว่ากันไปเนาะ นี่พูดจาภาษาพระครูปลัดเฉยๆ เอาละก็ ทักทายเล็กๆน้อยๆนะ ก็ความหมายก็คือได้ทำหน้าที่ไป นะ ถ้าทิ้งหน้าที่ของการเป็นลูก ทิ้งหน้าที่การเป็น อะไร มันก็วุ่นโยม คุณค่าของชีวิตอยู่หน้าที่ ธรรมะคือหน้าที่โดยความหมาย ธรรมะคือความดี ธรรมะคือความถูกต้องนะ ได้ทำหน้าที่ไม่ต้องไปประกาศให้คนรู้ หน้าที่มันมีคุณค่าในตัวแล้ว ประกาศความภาคภูมิใจใช่ไหมล่ะ รู้สึกเราเป็นลูกได้ทำหน้าที่หรือยัง บกพร่องหรือยัง บกพร่องไหมหน้าที่เรา ถ้าบกพร่องเราก็ทำไป โอ้ย จะมาเห็น โลกปัจจุบันก็ ฆ่าพ่อตีแม่ก็ยังว่าเนาะ เห็นลูกกราบแม่อาตมาก็ภูมิใจ บางครั้งน้ำตามันจะไหล หรือ มันจะไหล จริงๆ มันช่างอ่อนโยน ไม่มีสิ่งในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เท่ากับลูกกราบแม่ด้วยใจนะ มันอ่อนโยนมาก มันอ่อนช้อย ยามกราบด้วยใจนะ ไม่ใช่กราบเฉพาะแค่อยากได้เงินค่าตอบแทน ไม่ใช่ นี่คือหน้าที่ที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางออกบอกทางถูกเอาไว้ นะ แต่คนเราก็ยังว่าเนาะ หน้าที่ของพ่อแม่ ที่ของลูกทำด้วยใจเนี่ยนะ เอาหน้าที่เป็นที่ตั้ง ไม่ใช่เอาสตังค์เป็นที่ตั้งนะ เอาหน้าที่เป็นที่ตั้ง มันดูแล้วมันสวยงามดอก นะ ไม่ใช่ทำหวังที่จะได้ค่าตอบแทน ก็แกล้งทำนะ แกล้งทำดี บางคนไปนั่งสมาธิดีกว่าคนดี คนดีนะ มีพ่อจ้างลูกไปนั่งกับลูก ลูกให้แสน ปล่อย 100,000 นะคืนนี้ ไอ้ 100,000 นี่ลูกไปนั่งอยู่ ไปสวดมนต์ ไปเข้าไปดูก็สวดมนต์ดีจน พ่อแม่ก็ปลื้มใจที่ไหนได้ เขาไม่ได้ไปเอาพระไว้ในใจ เขาต้องการเงินแสนไปเที่ยววันต่อไป นี่การเสแสร้งแกล้งทำบางครั้งเลย มันไม่จีรังยั่งยืน มันก็ได้อยู่เนาะ ดังนั้นหน้าที่สำคัญที่สุด อาตมาความหมายที่พูดนะ เวลาที่มีค่า ก็คือเวลาที่ออกบิณฑบาต อันนี้เฉพาะแค่บางหน้าที่นะ มันมีหน้าที่หลายอย่าง หน้าที่ของลูก หน้าที่ของลูกศิษย์ลูกหาต่อครูบาอาจารย์ หน้าที่ของประสบนิกร หน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่วางเอาไว้ บุคคลที่ควรเทิดทูน บุคคลที่ควรบูชาคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ และก็องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็เอาแค่นี้แหละนะ แต่อยู่หน้ากุฏิตรงนี้ จะมีต้นไม้ใหญ่ๆ มีหมา มีแมวนะ บรรยากาศก็ว่าไป